สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามเนาะในทางช่อง YouTube มาดามคำนวณสองเนาะค่ะ จะเป็นของลาวสตาร์พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าทางช่องมาดามคำนวณ Channel สิบ่มีลาวสตาร์บ่มีฮานอยบ่มีลาวสามัคคีเด้อค่ะเด้อสิมีแต่รัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนา ทางช่องของมาดามคำนวณ Channel ช่องหลักช่องใหญ่เนาะอันนี้จะเป็นช่องมาดามคำนวณสองกะเป็นของมาดามคือกัน ให้พิมพ์คำว่ามาดามคำนวณสองเด้อค่ะเด้อถ้าคลิปถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้รู้จักเนาะเพื่อนๆแชร์ไปอาจจะบ่รู้ว่าอยู่จังใดพิมพ์แบบใด แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากเห็นมาดามคำนวณ Channel ลาวพัฒนากับรัฐบาลไทยก็ให้พิมพ์คำว่ามาดามคำนวณ Channel คันเพิ่มพิมพ์แล้วเห็นทั้งสองอย่างกดเข้าไปทั้งสองเลยพ่อแม่พี่น้อง จะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไปเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆ เป็นจังใด ถามแนวบาทนี่ถามไผละมาดาม กสิถามผู้ว่ามาดามขอลาวสตาร์เนี่ยพะนะ ขอมาจัดให้เลยทันที เมื่อวานนี่เพิ่นขอมาเมื่อก่อนนี่ภาษาไทยคำว่ายังไงเนาะเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่เมื่อก่อนนี่ภาษาไทยวางใด เมื่อวันซืนบอกนี่จังใดเนาะแล้วก็ ล่องไห้เมื่อวานนี่ครั้งแรก คลิปแรกของลาวสตาร์แตกกันไปสี่เซียนไปพ่อแม่พี่น้องเจ็ดเซียนดัง ก็จะเป็นของเซียนหนุ่มเข้าไป เก้าห้าตรงๆเข้าตัวเน้นตัวเจาะ เข้าตัวเน้นตัวเจาะของดารามาดามหนึ่งแปดแต่ว่าเข้าตัวกลับเข้าตัวกลับ แล้วก็ของล็อกกิ๊กผ้ารวย เข้าแปดหนึ่งคือกันเข้าตัวกลับแต่ว่าตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนทั้งล่าง เออสิขึ้นหน้าปกไผละบาทนี่สิว่าแย่งกันปานหยังบ่ ให้ขึ้นของดารามาดามซะเด้ออยากเป็นนาหัวหน้าทีม อันเซียนเซียนอย่าเฝ้าขึ้นเถอะ แล้วก็ของเลขมีที่มา ห้าเก้าเก้าห้าเข้าไปซี่เซียนพี่น้องค่ะ ห้ามพลาดแล้วก็ตัววิ่งตัวรูดเบิ่งดูนี่ของซ่องสุวรรณ ของซ่องสุวรรณสายวิ่งสายรูดห้ามพลาดด้วย บ่ไปแต่เลขตามนั่งฟ้าผู้เดียวบ่เจ้า โอ้กับช่อเศษใช่ว่านี่ หนุ่มหน่อยหนามนคู่นี่บ่ยางบ่คู่นี่เป็นได้ใดกอดจับมือกันไว้ติจังบ่พากันไปสองคนมื้อนี้ไปเด้อลาวสตาร์เด้อปาดมาเบิ่งบาทนี่พ่อแม่พี่น้องเป็นจังใดหมานบ่ค่ะหมานบ่แสดงว่าเมื่อวานนี่ไปนำผู้ใดกะสิหมานอยู่เนาะแม่นบ่ ไปนำเซียนใดกะสิหมานของเซียนนั่นอยู่เพราะว่าเข้าไปหลายคนมา เข้าไปหลายคนมา เอ้าเป็นจังใดลูกเคยกกเจ้าคือหมานแท้ เจ้าคือได้ไปอัน เข้าตัวเน้นตัวจอแบบบ่ต้องกลับแท้ท่านคุณ ท่านคุณเซียนหนุ่ม ทางสองเพิ่นสิว่างแต่รัฐบาลไทยพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง เอาเดี๋ยวไปกินน้ำจักบาทก่อนเด้อทาเนี่ยทาเนี่ยอย่าเฝ้า อ่ะมาต่อบาทนี้พ่อแม่พี่น้อง ไม่มีประวัติมีแต่ของจริงไปเลยเพราะว่าเพิ่งว่างแนวทางเมื่อวานแตกกระจุยแตกละหดละหุย มื้อนี้มาไปไผสิไปกับเซียนหนุ่มยับมายับมาไกลๆเตรียมตัว มานบ่ผู้บอกให้ล่วงแนวทางให้ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับ เอฟ ซี ให้ไอเดียดีๆมาเนาะ ใครมีไอเดียดีๆรับฟัง แล้วก็ปรับปรุงพ่อแม่พี่น้องกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเพิ่นอยากได้ลาวสตาร์ก็จัดให้ เอาให้ถูกใจทุกท่านทุกคนผู้ใดมาเป็น เอฟ ซี ของดารามาดามให้มีแต่ความสมหวังเนาะ เหมือนกับทุกอย่างที่มาดามลงให้ค่ะให้มีความสมหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาเนาะค่ะเนาะ อ่าผู้ใดจะตามของเซียนหนุ่มรูดลาวสตาร์บ่ายสองบ่ายสามโมงสี่สิบห้าเด้อค่ะเด้อ ผลออกนะคะบ่ายสามโมงสี่สิบห้าลาวสตาร์รูดศูนย์กับหนึ่งเซียนหนุ่มไหมา สองตัวสี่หาง ศูนย์สามศูนย์สี่ หนึ่งสามหนึ่งสี่ เบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะคะสามตัวสามหาง หนึ่งศูนย์สามหนึ่งโอ้ยเนาะ มาดามตั้งไม่ตั้งสติ ก่อนสตาร์ท <laughs> ศูนย์หนึ่งสามค่ะศูนย์หนึ่งสามแล้วก็ ศูนย์หนึ่งสี่ แล้วก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ศูนย์สี่หนึ่งสามสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวศูนย์หนึ่งสามอ่ะแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มลูกเคยกกเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆเพิ่นเป็น แฟนของล็อกกิ๊กเนาะ ล็อกกิ๊กพารวยลูกสาวกก ลูกสาวกกลูกสาวหล่า มีลูกสาวผู้เดียว มีลูกชายผู้เดียว ลูกก็ใหญ่ซ้ำนั่นแล้วแม่สิเฒ่าซ้ำใด <laughs> แต่ว่าอย่าถามเด้อเว้าค่อยๆก็เจ็บเด้อคำว่าเฒ่า เพราะว่าใส่ตาแว่นไว้ย้อนว่าเส้นวาสนาหลายหางตานี่ล่ะ ย่านพี่น้องเห็นอ้าวผู้ใดสิไปกับดารามาดามบาดนี้คนสวยเด้อบาดนี้เป็นคนสวยเป็นนางเอกอีกแล้วเด้มาลาวสตาร์ครั้งแรกเปิดฟอ ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเป็นตาติดตามอยู่เด้มักคือแท้ล่ะเพิ่นเปิดฟอมื้อนี้เพิ่นสิเป็นซ่องใดละมื้อนี้ขันบ่เข้าบ่ปังกราบขอโทษขออภัยล่วงหน้าไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะอ้าวใครจะตามของดารามาดามมื้อนี้ สี่กับเจ็ดตัววิ่งตัวรูดลาวสตาร์ สองตัวสี่หาง สี่ศูนย์สี่สามเจ็ดศูนย์เจ็ดสาม เบิ้ลจะเป็นสี่สี่เจ็ดเจ็ดสามตัวสามหาง สี่เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดสามสี่สี่เจ็ดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่เจ็ดศูนย์เจ็ดสามสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสี่เจ็ดศูนย์แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครเด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอไว้อย่าลืมเอาขึ้นมาเบิ่งเด้อหลังจากคลิปนี้แล้วก็สิเป็นฮานอยได้อพ่อแม่พี่น้องฮานอยมีกันทุกวันสายขยันไปฮานอย เพราะว่าลาวสตาร์ออกก่อนฮานอยก็เลยต้องลงก่อนเนาะค่ะเนาะลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้าแล้วก็ต่อสี่โมงครึ่งห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งทุ่มครึ่งจะเป็นของ สี่นอยถึงห้านอยแล้วก็จะต่อด้วยลาวสามัคคีรูดสามนาวสองทุ่มครึ่งรูดสามลาวบ่เป็นสามนาว <laughs> สองทุ่มครึ่ง แล้วก็สามทุ่มครึ่งเนาะอ่ะจังว่ากัน ของล็อกจิกผ้ารวย คนสวยของเซียนหนุ่มเพิ่นก็ให้เพิ่นก็ไปเนาะมื้อนี้ให้มาแล้วคือกันสายขยันไปลาวสามัคคี บู๊เว้าคักเนาะสายขยันไปลาวสตาร์ นี่จะเป็นลาวสตาร์พ่อแม่พี่น้องคะอ่ะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามล็อกจิกพารวยล็อกจิกพารวยให้มารูดแปดกับเก้าเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือตัวใหม่ แปดศูนย์แปดสาม เก้าศูนย์เก้าสาม เบิ้ลจะเป็นแปดแปดเก้าเก้าสามตัว สามตัวสามหาง เก้าแปดศูนย์เก้า แปดเก้าศูนย์แปดเก้าสามแปดแปดเก้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ เก้าศูนย์เก้าสาม สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวแปดเก้าศูนย์เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปต่อเป็นของใคร มื้อนี้สังเกตเพิ่นให้ตัวเบิ้ลมาหมดสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพราะว่าไม่แน่ไม่นอนเนาะเอาติดไว้ติดไว้พ่อแม่พี่น้องเพื่อมันออกเบิ้ลเฮาสิบ่ได้เสียใจเนาะ อ่ะต่อไปเป็นของเลขมีที่มาอย่าลืมว่าเลขมีที่มาเพิ่นเข้าลาวพัฒนาเด้อยังบ่ทันได้ลงให้เนาะค่ะเนาะยังไม่ได้ลงให้วันนี้เดี๋ยวจัดลงให้นะคะรอติดตามชมแต่ว่าอยู่ทางช่องมาดามคำนวณ Channel เด้อค่ะเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทุกช่องพ่อแม่พี่น้องจะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไปเนาะ เพราะว่าจะมีแต่รัฐบาลไทยกับลาวพัฒนาอยู่ช่องมาดามคำนวณ Channel เนาะค่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับ กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆที่มาติดตามทั้งช่องของมาดามคำนวณสองแล้วก็มาดามคำนวณ Channel เนาะกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูง ของเลขมีที่มาเข้าไปห้าเก้าเก้าห้าคือเว่าไว้นะเนาะพ่อแม่พี่น้อง งวดนี้วันนี้ให้มาอีกเหมือนเดิมเจ็ดกับเก้าอีกคือเก่าแต่ ตัววิ่งตัวติดไม่เหมือนเดิม สองตัวสี่หางเจ็ดศูนย์ เจ็ดสองเก้าศูนย์เก้าสองเบิ้ลเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัวสามหางเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าสองเจ็ดเจ็ดเก้าสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่เก้าศูนย์ เก้าสองเอาเน้นคือกันได้กับล็อกกิกนี่เนาะ สามตัวเน้นสองหางเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าสองแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซองสุวรรณบาทนี่เป็นของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณก็ถือว่าปังว่าผ่านพ่อแม่พี่น้องคะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับซองสุวรรณเพราะว่าตัววิ่งตัวรูดเพิ่นมาทั้งบนทั้งล่างสายวิ่งสายรูดห้ามพลาดจับคู่ให้เฉียดมากๆให้เก้าหาออกเก้าสี่ มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่วันนี้วันใหม่ไปใหม่อ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ซองสุวรรณ ซองสุวรรณให้มา รูดลาวสตาร์ สาม โมง สี่สิบห้าเนาะบ่ายสามโมงสี่สิบห้า รูดเก้ากับหนึ่งสองตัวสี่หางเอาเก้าศูนย์ขึ้นมาหลายเลยเก้าศูนย์เก้าสองมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง สองตัวสี่หางเก้าศูนย์เก้าสองหนึ่งศูนย์ หนึ่งสองเบิ้ลเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสามตัวสามหางเก้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งสองเก้าเก้าหนึ่งอย่าลืมติดเบิ้ลไว้น้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องเก้าเก้าเนาะ สองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่หนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเก้าหนึ่งศูนย์แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ เลขลับนางฟ้าลับนางฟ้าบ่ผ่าน มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะ วันใหม่ไปใหม่ ลับนางฟ้าให้มารูดลาวสตาร์ หนึ่งกับสี่สองตัว สี่หางหนึ่งห้าหนึ่งหก สี่ห้าสี่หก เบิ้ลจะเป็นสี่สี่ห้า หนึ่งหนึ่งสี่สี่นะคะสองตัว สามตัวสามหาง สี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งหก สี่หนึ่งสี่สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่หนึ่งห้าหนึ่งหกสามตัวเน้นสองหาง สี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งหกแคปหน้าจอถ้าใครจะตาม ของเลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของช่อเชษใช่กับพานมือนี้มือใหม่เด้อค่ะเด้อวันนี้วันใหม่ไปใหม่เนาะช่อเชษชัยไม่ผ่าน ผู้ใดเป็นแฟนคลับหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อชอเชษชัยให้มา พูดลาวสามัคคีเอาลาวสามัคคีอีกแล้วกำลังบ่ทันได้ชินเดียวพ่อแม่พี่น้องมีหลายลาวหลายกระไดเนาะ รูดลาวสตาร์สี่กับสามสองตัวสี่หางสี่หนึ่งสี่สอง สามหนึ่งสามสองเบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่สามสามสามตัวสามหางสี่สามหนึ่งสี่สามสองสี่สี่สาม สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่สามหนึ่งสามสองสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสี่ สามหนึ่งแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของโชเชษชัยกราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้ไปเล่าสตาร์สู่ขู่สู่คนเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะลาวสตาร์คลิปต่อไปจะเป็นของฮานอยเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ